สวัสดีครับ คราวนี้ เจอ เชฟโรเลต น่าจะเป็นอะไรนะตัว <coughs> New Chev ที่แต่ว่าเขายังเป็นเครื่อง ตัวเดียวกับอีซูอยู่อะ ที่ว่ากล่องปลั๊กหน้านะ ปี 07 อาการก็คือ เบาเครื่องยนต์ติดได้ติดง่ายแต่ว่าเบาดับในเวลาที่ขับไปอะแล้วก็ เหยียบไปเร่งขับปกติพอจะยกคันเร่งปุ๊บเพื่อที่จะชะลอจอดหรือว่า ติดไฟแดงยกคันเร่งเหยียบเบรกอะไรพวกนี้เขาจะ ดับแต่ว่าสตาร์ทปุ๊บก็ติดปั๊บไปนะอาการแบบเนี้ย ไฟไม่โชว์ไฟ check engine ไม่โชว์ไม่มีโค้ด เดี๋ยวจะ มาหัดอ่านค่าสดของเซ็นเซอร์ กันว่า จะไปกันได้ไหม <laughs> เดี๋ยวมาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันว่าน่าจะเดากันทางว่าเป็นที่อะไร โดยใช้เครื่องคือผมจะใช้ไอ้เครื่องสแกนของผมนะไอ้ตัวรัน CLP 919E อ่ะ ขับรถแล้วก็บันทึกค่าสดในขณะขับไปด้วยแล้วก็เอากลับมานั่งอ่านวิเคราะห์ เดี๋ยวจะดูว่า บันทึกไว้ตรงไหนแล้วทำยังไงเดี๋ยวพาไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาเปิดเครื่องสแกนเรา แล้วก็ เข้ามาที่ Other Module แล้วก็มาที่ Data แล้วก็มาที่ Diagnostic Record ในที่นี้ผมใช้ ฟังก์ชันของ Isuzu ในการอ่าน ผมก็เลยบันทึกไว้ว่า Isuzu ปี 07 กดเข้าไป อันนี้เขาก็จะเรียกค่า Data ที่เรา ผมขับทดลองขับอะแล้วก็ บันทึกเอาไว้ เขาจะบอกให้เลือกเอาว่าจะเอาอะไรมาดูเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเลือก Select On เอามาหมดทุกค่าเลยมาดูกันก่อนว่าค่าเป็นอะไรยังไงบ้าง กด Select On แล้วก็กด เขาจะขึ้นจุดแดงๆขึ้นมาแล้วเราก็กดโอเค ทีนี้พอมาหน้านี้ปุ๊บ จะเห็นไฟล์มีจำนวนเท่านี้ผมไม่รู้เขาคิดเป็นวินาทีหรือเป็นอะไรนะ มากด play ตัวนี้ ปุ๊บ ก็เราจะเห็นได้ว่าเลขตัวนี้จะวิ่ง ก็คือเขาจะเล่นไฟล์วิดีโออันนี้ไป ทีนี้เราก็มาดูค่าตอนอันนี้เป็นค่าเซ็นเซอร์ตำแหน่งขาคันเร่งเห็นไหมตอนนี้ 4% แล้ว อันนี้น่าจะเป็นผมกำลังจะถอยรถออกจากอู่ แล้วก็มาดูนี่สภาวะ ภาระโหลดของเครื่องยนต์ อุณหภูมิขึ้นมาแล้วเครื่องยนต์ร้อนอยู่ เนี่ยไอข้อเสียของตัวนี้คือเขาจะดูแถบของเซ็นเซอร์ได้ไม่กี่แถวไงเห็นไหมเราก็ต้องพอมาสุดปุ๊บเราก็ต้องปัดขึ้นอย่างนี้เราก็จะเลื่อนเขาจะเลื่อนมาแถบหน้าที่2ให้เรา ทีนี้เราก็จะมาดูอะไร ดีไซน์นี่กล่องต้องการรอบเดินเบาอยู่เท่านี้เครื่องจัดรอบเดินเบาให้ได้ไหมอันนี้คือ กล่องต้องการรอบเดินเบาที่700อันนี้ยกตัวอย่างนะ กล่องต้องการค่าแรงดันรางขณะนี้ที่3 MPa อันนี้ค่าไม่ใช่ค่าจริงนะเป็นค่าที่กล่องก็ต้องการ ต่อไปตอนนี้EGR position กำลังเปิดอยู่เพราะเครื่องเราเพิ่งติด ต่อไปเลื่อนมาเมนูที่3ดูอะไรอีก ตอนนี้ความเร็วเครื่อง วัดรอบนี่เนี่ยผมกำลังเร่งเครื่องเห็นไหมวัดรอบก็จะขึ้น ต่อไปอันนี้ เนี่ย3แถวเนี่ย มันไม่ใช่ของเซ็นเซอร์ แรงดันรางนะครับ ในฟังก์ชันนี้ของเขาเนี่ยเขาจะหมายถึง SCV นะครับSCV ก็มีอะไรบ้างไอ้นี่แสดงค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ในการเปิดแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น feedback ที่ส่งกับกล่อง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ค่าการกินกระแสของ SCV อันนี้จำตัว ให้จำตัวนี้ไว้นะเดี๋ยวเราจะดูค่าจากตัวนี้ ต่อไปดูตัวอื่นอีก ตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้ว ภาระชดเชยสูบที่1เป็น0ก็ถือว่าปกตินะดีมากเลย นี่สูบ2สูบ3สูบ4ก็ยังเป็น0 0 0 0ถือว่าหัวฉีดก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีพอสมควรทีนี้ นี่เลยครับ เซ็นเซอร์แรงดันรางตอนนี้อยู่ที่3นี่อะไรกำลังเคลื่อนที่เพราะว่าผมขับรถอยู่ ตอนนี้จะเป็น อุณหภูมิเชื้อเพลิงที่อยู่ตรงปั๊ม อันนี้ให้ดูเซนทุกอันก่อนนะอันนี้อุณหภูมิอากาศที่อยู่ตรง air flow แต่นี้ตำแหน่งลิ้นเร่ง ตำแหน่งลิ้นเร่งเปิดอันนี้เรากำลังขับอยู่ลิ้นเร่งก็จะเปิดตามขาคันเร่งของเราด้วย ต่อไป ตัวนี้การไหลของอากาศ air flow เห็นไหมก็อยู่ในค่ากำหนดไม่มีอะไรผิดปกติเลยแต่เครื่องยนต์ดับ ในบางจังหวะที่เราเหยียบไปปื๊ดแล้วเราก็ ยกคันเร่งชะลอเพื่อจะข้ามทางอะไรตัวนี้เพราะบางทีก็ดับปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยแต่กลับมาสตาร์ทติดได้ ง่าย ต่อไปดูอันเลื่อนต่อไปอีกนี่พวกนี้ไม่มีอะไรตอนนี้ผมขับอยู่นะความเร็วอยู่นะ40-50กำลังขับอยู่ ตอนนี้ดูทุกอย่างครบแล้ว ต่อไปเดี๋ยวผมจะเลือกเอาความผิดปกติของเซ็นเซอร์บางอันมาเปรียบเทียบให้ดูว่า ผมจะฟันธงไปอันไหน แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมเลือกก่อน พักวิดีโอหน่อยหนึ่ง เอาละทีนี้ผมจะเลือกมาแค่1 2 3 4 5เพราะว่า หน้าจอมันแสดงผลได้น้อยไง ไม่เหมือนหน้าจอกว้างๆผมก็คัดมาเฉพาะไอ้สิ่งที่จำเป็นเพื่อที่จะมาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะทีนี้ผมก็กด play นะครับ ปึ๊บ ตอนนี้ ระบบ ตัวเลขเปลี่ยนแล้วนะตอนนี้ผมติดเครื่องแล้วกำลังถอยออกมาดูเปอร์เซ็นต์ขาคันเร่ง อันนี้ผมเริ่มเหยียบคันเร่งแล้วอันนี้เป็นตอนแรกๆที่ผมถอยหลังออกจากอู่เพื่อจะไปลอง ค่าอันนี้ก็ถอยหลังความเร็วมันยังไม่ขึ้นนะอันนั้นน่าจะรออะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวรอดูให้ความเร็วขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะ เลื่อนให้มันไปถึงจุดที่เป็นปัญหานี่นะผมเริ่มเดินหน้าแล้วนะ ความเร็วเริ่มขึ้นแล้ว อันนี้น่าจะยกคันเร่งเปลี่ยนเกียร์ใช่ไหม นี่เห็นไหม เนี่ยสะดุดมาเป็นศูนย์ปุ๊บ นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวนะรอสักครู่ ตอนนี้ผมกำลังขับเรื่อยปล่อยไหลไปเรื่อยๆเนี่ยมีบางจังหวะมีสะดุดหายไปเป็นศูนย์นะอันนี้คือ SCV นะ นี่นะ ค่อยๆดูไป ทีนี้เดี๋ยวผมจะ เลื่อนไปในตำแหน่งที่เขาดับขึ้นมา อันนี้เปอร์เซ็นต์ขาคันเร่งยังเป็นศูนย์อยู่นะอันนี้น่าจะจอดทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะรอรถ สักครู่สักครู่ นี่แล้วเริ่มออกตัวแล้ว กดคันเร่งความเร็วขึ้นแล้วนะตอนนี้เริ่มออกตัวเดินหน้าแล้ว ค่อยๆดูไป เดี๋ยวดูตอนนี้ไปสักแป๊บหนึ่งนะดูว่าไอ้ตัวเนี้ยจะมีผิดปกติอะไรไหมคืออาจจะมันถ้ามันติดขัดอะมันจะกลับมาเป็นศูนย์ นะตัวนี้นะAir 4อันเนี้ย FPR Regulate อะไร Regulator Command Fuel Flow อันนี้คือ SCV นะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปหาในตำแหน่งที่เขาเกิดปัญหาเลยจะได้ไวขึ้นนิดหนึ่งนะอันนี้ผมจำได้แล้วผมดูแล้ว นี่นะปึ๊บประมาณนี่ประมาณนี้ ค่อยๆดูไปนะนี่ผมเลื่อนแล้ว เดี๋ยวจะดูปุ๊บอันนี้ผมลากคันเร่งกดคันเร่งไว้ปึ๊ดขับไปแล้วก็ความเร็วขึ้นเดี๋ยวผมจะยกพอมันยกคันเร่งอยู่จังหวะหนึ่งเพื่อที่จะชะลอทางเลี้ยว พอเปอร์เซ็นต์ขาคันเร่งเป็นศูนย์ปุ๊บ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะกระตุกทีหนึ่งกลายเป็นศูนย์แล้วแรงดันรางตัวนี้จะค่อยๆลดลงลดลง รอบเครื่องก็ลดลงดับเลย เดี๋ยวดูนะนี่นะเป็นศูนย์แล้วนะเห็นไหมกระตุกแล้วนี่ความแรงดันรางลดลงลดลงลดลงรอบเครื่องลดลงลดลงลดลงจนดับเลยเห็นไหม นี่อันนี้ผมปล่อยไหลนะ ก็คือ ไอ SCV อ่ะมัน จะเรียกว่าอะไรอ่ะมันติดขัดอ่ะแกนมันติดขัดอ่ะมาพอเราเหยียบคันเร่งไปปื๊ด เหยียบแช่ไปขับไปสัก10 เมตร20 เมตรลากเกียร์พอลงเกียร์4ปุ๊บเราก็ลากไปเรื่อยใช่ไหมปื๊ดพอถึงทางแยกเราก็ยกคันเร่งเพื่อที่จะเตรียมชะลอแตะเบรก ก็เขาก็จะเปอร์เซ็นต์ขาคันเร่งก็เป็นศูนย์หมายความว่าผมยกคันเร่งแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยก็จะกระตุกไปกลายมาเป็นศูนย์ตึกหนึ่งใช่ไหมพอตึกหนึ่งปุ๊บ ไอ้แรงดันรางก็จะลดลงลดลงลดลงทันทีเลยรอบเครื่องก็จะลดลงลดลงกลายเป็นศูนย์ดับเลย ก็เคสนี้ก็คือ ผมฟันธงว่าเป็น SCV ติดขัด แต่ไม่ขาดวงจร คือไอตัวลูกสูบมันนะติดขัดไปเป็นจังหวะจังหวะ ก็คือทำให้เกิดอาการดับในบางครั้ง ก็ สรุปได้ว่า เปลี่ยน SCV แล้วหายเดี๋ยวผมต่อคลิปที่ว่าเปลี่ยน SCV เสร็จแล้วให้ติดเครื่องให้ดู